สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม ตอนแอดก็มาสรุปแนวทาง รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายมื้อนี้ก็วันที่สิบห้า วันที่สิบห้าหรือว่าสงกรานต์มื้อสุดท้ายเนาะพี่น้องเฮาเนาะ มื้อนี้วันที่สิบห้าดาวโค้งสุดท้ายแล้ว มื้ออื่นก็ได้เฮกันแล้วพี่น้อง ทั้งหมดก็สิมีอยู่สิบเก้าสำนักดังพี่น้อง เตรียมสมุดดินสอไว้เตรียมแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ สงกรานต์มื้อสุดท้ายแล้ววันที่สิบห้า เรายาปลาปิ้งนะครับเบาๆในเด้อพี่น้องเด้ออากาศมันร้อน มาเริ่มกันเลยพี่น้อง ของพ่อแต้มสรุปให้บนล่างเนาะครับท่านผู้ชมสรุปบนล่างโค้งสุดท้ายของพ่อแต้ม บนวิ่งศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่ง ส่วน สามตัวบนก็มีสองเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง สองแปดหนึ่งสามแปดหนึ่ง ส่วนสองตัวบน มันสองคู่สองหางพอแต้มมาเน้นได้พี่น้องเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง ล่าง เลขล่างเลขติดเลขวิ่งก็สี่ห้าหก แต่เลขวิ่งให้วิ่งที่ห้า จับคู่ก็มี สี่แปดห้าแปดหกแปด ส่วนตัวพอแต้มมักก็คือห้าแปดได้พี่น้องอันนี้ล่างนะครับเด้อ แคปหน้าจอครับผมอันนี้คือสรุปบนล่าง ไปกันต่อก็คือ สร้างคมด้วยพี่น้อง สร้างคม บนล่างวิ่ง หนึ่งกับศูนย์เน้นที่หนึ่ง จับคู่ก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้า สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ส่วนเพิ่นเน้นให้คือหนึ่งสี่หนึ่งห้าได้พี่น้องของสร้างคมได้พี่น้องได้สร้างคม ไปกันต่อไปกันแบบเร็วๆพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ ต่อมากับปูกูแก้ว ปูกูแก้ว บนวิ่ง ห้ากับศูนย์บนวิ่งห้ากับศูนย์ ส่วนปูจับคู่ให้สามตัวบนกับ หนึ่ง ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่ง ส่วนสองตัวบนล่าง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งห้า ตัวกันตัวร่อง สองหาได้พี่น้องปูกูแจวแคปหน้าจอไว้ครับผม ไปกันต่อที่พ่ออี พ่ออีบนวิ่งห้า บนวิ่งห้าจับคู่ก็มีหาหนึ่งหาสอง พออีวงกลมให้อยู่ที่ห้าสอง ล่างวิ่งสอง จับคู่กับ สองหกสองศูนย์ สองหกสองศูนย์ล่าง วงกลมเน้นสองศูนย์ของพ่ออีได้อพี่น้องได้อของพ่ออี ไปกันต่อแบบเร็วๆของพ่อพง ของพ่อพงนี่ก็ บนก็ให้เก้าแปดหนึ่ง จับคู่กับ แปดหนึ่ง หางเดียวเม็ดเดียวถ้าพี่น้องบ่มักแปดหนึ่งก็มักเก้าหนึ่งก็จัดได้เด้อพี่น้องเด้อ แปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเก้าสิก็ จัดเอาเพราะว่าเพิ่นจัดให้หางเดียวเม็ดเดียวคือแปดหนึ่งเด้อพี่น้อง ส่วนล่างมันก็ให้เจ็ดแปดแปดเจ็ดเพิ่นก็วงกลมให้อยู่ที่เจ็ดแปดได้อพี่น้อง ของพ่อพง ส่วนเลขวิ่งบนเพิ่นก็ให้วิ่งหนึ่งบนให้วิ่งหนึ่ง ล่างเพิ่นให้วิ่งเจ็ดนะครับเด้อล่างให้วิ่งเจ็ด ต่อมาเสี้ยนตาทิพย์ บนล่างวิ่งบนล่างวิ่งหนึ่งกับเจ็ดบนล่างวิ่งหนึ่งกับเจ็ด เพิ่นจับคู่ให้กันหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่ เพิ่นเน้นให้วงกลมให้คือเจ็ดหนึ่ง เสี้ยนตาทิพย์พี่น้องบนล่างนะครับได้บนล่างไปกลับด้วย บนล่างไปกันต่อ ไปกันต่อคือพ่อวันหน้าฝันแม่นได้พี่น้องพ่อวันนาฝันแม่น เพิ่นก็ให้ แปดหนึ่งแปดสอง ส่วนเลขสามตัวก็ห้า แปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งพี่น้อง ก็บนล่างไปกลับแล้วพี่น้องอันนี้มันเลขฝันบ่แม่นเลขคำนวณพี่น้องของพ่อวันนาเลขฝัน ต่อมาของพ่อศักดิ์ ของพ่อศักดิ์เลขหลายตัวก็จริงแต่เพิ่นก็เน้นแค่บนล่าง ตัวเดียวหางเดียว หลักสิบบน สามห้าเจ็ดแปดเก้า หลักหน่วยบนศูนย์หนึ่งสามสี่เก้า เด่นบนจับคู่ให้แล้วพี่น้องแคปหน้าจอไว้ ส่วนบนนะพ่อศักดิ์ก็เน้นให้ หาหนึ่ง หาหนึ่งตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง ส่วนล่างนี่ก็ให้วิ่งศูนย์ล่างวิ่งศูนย์ หลักสิบพร้อมพี่น้อง ศูนย์นี่คืออยู่หลักสิบ ก็ให้ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้าเน้นศูนย์ห้าตัวเดียวเม็ดเดียว ตรงๆบ่ต้องกลับ พ่อศักดิ์ว่าตรงๆไม่ต้องกลับ อันนี้คือของพ่อศักดิ์แนวทางของพ่อศักดิ์ บนก็เน้น เม็ดเดียวล่างก็เน้นเม็ดเดียวได้พี่น้อง บนหาหนึ่ง ล่างศูนย์ห้าตรงๆก็ต้องกลับ ต่อมาเซียนกรุงเทพ เซียนกรุงเทพเลขติด เลขติดบนของเพิ่นก็มี ห้าหกเจ็ด หนึ่ง สองสาม เพิ่นคัดเอาแต่ตัวเน้นๆให้ถ้าจับออกมามันสิได้เก้าคู่เก้าหางเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นคัดแต่ตัวเน้นๆให้ก็คือหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเด้อพี่น้องเซียนกรุงเทพ ส่วนล่างเลขติดเพิ่นเนี่ย คือกันกับบนพี่น้องถ้าจับออกมาก็สิได้เก้าคู่เก้าหาง ศูนย์ หนึ่งสองเจ็ดแปดเก้าเพิ่นคัดเอาแต่ตัวเน้นๆศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้า อันนี้เซียนกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ บนสีคู่ล่างสีคู่แคปหน้าจอไว้เลย ไปกันต่อไปแบบเร็วๆพี่น้อง อันนี้ของแม่แร่ได้อพี่น้องของแม่แร่นี่ เลขติดเลขวิ่งเพิ่นมีหนึ่งมีศูนย์มีแปด แต่เลขวิ่งเพิ่นให้วิ่งที่หนึ่ง เพิ่นให้วิ่งหนึ่ง ส่วนเลขสามตัวเพิ่นก็สามตัวบนสามหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดแปด ส่วนเพิ่นจับคู่สองตัวบนก็มีเจ็ดแปดหนึ่งแปด เลขวิ่งวิ่งบนเพิ่นให้หนึ่ง ส่วนเลขล่างเพิ่นก็มีห้าหกเจ็ด ส่วนเลขวิ่งเพิ่นก็ให้วิ่งที่หาเน้นที่หา จับคู่ก็มีศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ หนึ่งห้า เพิ่นก็เน้นให้ศูนย์ห้าหนึ่งห้าได้อพี่น้องเด้อของแม่แร่ อันนี้เลขคำนวณเนาะพี่น้อง เลขคำนวณของแม่แร่ ต่อมาปูเถาวัดป่าพี่น้องปูเถาวัดป่าบนล่างวิ่งหนึ่งกับสาม แต่สามปูว่ามักปูตัวหนึ่ง ปูให้วิ่งวิ่งหนึ่งบนล่าง ปูจับคู่ให้ก็มีหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ สาม สามห้าสามแปดตกกันตัวร่องพี่น้องสามห้าสามแปดเป็นตัวกันตัวร่องนะครับเด้อ เพราะว่าปูบ่มักสาม ต่อมาพ่อวิชัย พ่อวิชัยล้านแตกเด้อพี่น้องเด้อ พ่อวิชัยล้านแตก ล่างก็มี สามห้าสามหกสามเจ็ดวิ่งสาม ส่วนตัวเน้นก็ให้เน้นที่สามหกของพ่อวิชัยล้านแตก ส่วนบนก็ให้ห้า หกสาม ห้าหกสามบน ส่วนจับคู่ก็ห้าสองห้าสาม ให้วิ่งห้าบนวิ่งห้า ตัวขีดแดงๆนั่นตัวมักเนาะพี่น้องเนาะห้าสองห้าสามของพอวิชัย ส่วนล่างก็ให้เน้นสามหก ต่อมาปูสามแปด ปูสามแปด ปูสามแปดวิ่งลูดบนล่างวิ่งบนล่างเจ็ดตัวเดียวพี่น้อง ปูจับคู่ให้สามตัวกับมี สาม เจ็ดสี่สามเจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดสี่เจ็ดแปดอันนี้บนพี่น้อง ล่างก็วิ่งเจ็ด จับคู่กับเจ็ดเก้า หกเก้า ส่วนหลักร้อยของปูสามแปด เจ็ดแปดเก้าอันนี้หลักร้อยได้พี่น้องเจ็ดแปดเก้าหลักร้อยเจ็ดแปดเก้า แต่ปูบัดเอาสามเป็นหลักร้อยจับคู่บัดเอาสามเป็นหลักร้อยเนาะพี่น้อง เอา พี่น้องมักกะจัดขัดกระพันนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง อันนี้ของปูหาสอง ปูหาสองนี่ก็ บนวิ่งหกหลักสิบพร้อมปูว่าบนวิ่งหกหกหลักสิบ ล่างวิ่งศูนย์ ล่างวิ่งศูนย์หลักหน่วย หลักหน่วยล่างวิ่งศูนย์เห็นปูว่า เลขติดเลขวิ่น เลขติดเลขวิ่น หนึ่งสี่ห้าแปด บัดบ่มีในเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ส่วน สองตัวบนกับหก หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ปูมาวงกลมให้หกสอง ส่วนเลขสามตัวกับสี่หกสองสี่หกหนึ่งเจ็ดเก้าห้า ล่างกับสามศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์ปูวงกลมให้ห้าศูนย์ ตัวกันตัวร่องกับหกเก้าห้าเก้าพี่น้อง ปูห้าสองนะครับเด้อ แคปหน้าจอไว้ ต่อมากับพอคูณ พอคูณเลขติดบนล่างศูนย์ ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดหน่วยได้พี่น้อง ศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดเป็นหลักหน่วย แต่พอมันจับคู่ให้ก็แค่ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งตัวกันตัวร่อง ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งตัวเน้นก็คือหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ส่วนเลขวิ่ง ส่วนเลขวิ่งบนล่าง เลขวิ่งบนล่างหนึ่งกับห้าได้พี่น้องได้เลขวิ่งบนล่างหนึ่งกับห้า ต่อมาน้องยาย่าได้พี่น้อง น้องยาย่า สามห้าหก ศูนย์สองสามแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ห้าอันนี้น้องยาย่าได้พี่น้องได้อ แคปหน้าจอไว้ สามคู่สามหาง มักตัวใดตัดมักตัวใดก็ซ้อยเอาเนาะพี่น้องเนาะมักศูนย์ห้า หนึ่งห้าก็ซ้อยเอาหกห้า สามห้าหกสาม ต่อมาเสี้ยน เสี้ยนสายบ้านพี่น้อง บนวิ่งสามกับ บนวิ่งสามกับสี่ เน้นที่สาม จับคู่ก็มีสามศูนย์สามเก้าสี่หนึ่งสี่เจ็ด ส่วนตัวเน้นก็สามศูนย์สามเก้า อันนี้เลขบ่มานำกันนะพี่น้องเลขไม่มาด้วยกัน เอ้ยบ่แม่นขอโทษ เส้นล่างนี่เส้นล่างเลขไม่มาด้วยกัน แต่ข้างบนมานำกันได้เนาะพี่น้องเนาะข้างบนมานำกันได้ ส่วนล่างวิ่งศูนย์กับหนึ่งล่างวิ่งศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์ ถ้าจับคู่กับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็เน้นให้หนึ่งห้าแล้วพี่น้อง เพิ่นเน้นให้หนึ่งห้า อืม ตัวเน้นของเพิ่นเพิ่นเน้นให้หนึ่งห้า ของเซียนไสว่าน ต่อมากับปูศูนย์ห้า ปูศูนย์ห้าเลขสี่ทิศก็มี เจ็ดหนึ่งสองแปดศูนย์สี่สามเก้า ส่วนจับคู่ จับคู่บน หนึ่ง หนึ่งห้าสองห้าสองหก หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ปูก็เน้นให้หนึ่งห้าสองห้า บนส่วนล่างปูก็ให้ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ แปดสาม สองแปดปูเน้นให้สี่ศูนย์เก้าศูนย์พี่น้องอันนี้ล่างนะครับเด้อ อันนี้ล่างอันนี้บนอันนี้ล่าง ต่อมาปูศูนย์เจ็ด ปูศูนย์เจ็ด เลขเด่นนี่ก็หนึ่งสองสามเลขเด่น อันนี้คือเต็มสูตรเต็มชุดได้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นตกกัน ตกกัน ตกกันก็มี ห้าสี่ ห้าแปด เก้าสี่ ห้าศูนย์แปดเก้าเก้าศูนย์อันนี้ตกกันพี่น้อง ส่วนตัวเน้นนะ สามสี่ สามแปดสามศูนย์อันนี้ตัวเน้นนะพี่น้องเน้นสามคู่สามหางอันนี้คือบน บน บนปูศูนย์เจ็ดอันนี้ล่างนะพี่น้อง เลขติดล่างก็มีสี่ห้าหก แต่เลขวิ่งปูให้เน้นที่หก ให้เน้นที่หกเลขวิ่ง ส่วนจับคู่ก็มีหกแปด หกเก้า หกหนึ่ง ปูก็เน้นให้หกหนึ่งตัวเดียวเม็ดเดียว ส่วนตัวกันตัวร่อง แปดเก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนะพี่น้องเด้อเอาปูศูนย์เจ็ด เอามืออื่นสี่โมงแรงวันที่สิบหก ขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสุผู้สุคนนะครับเด้อ เหรียญสงกรานต์มื้อสุดท้ายขอให้มีความสุข เอาตามนี้ครับผม ทั้งหมดก็มีสิบเก้าสำนักดัง สี่โมงแรงวันที่สิบหกขอให้โชคๆกันมาเรื่อยๆแห้งสุผู้สุคน ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม